สวัสดีค่ะ มาทำท่าดัดยืดเหยียดนะคะ เพื่อคลายความตึงของขาทั้งหมดเลยนะคะ ท่านี้ดีมากๆเลยนะคะ เราจะทำท่านี้ก่อนนวดหรือหลังนวดแผนไทยก็ได้นะคะ จะช่วยเป็นการย้ำนะคะ การนวดของเราให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะ การคลายเส้นนะคะ จะช่วยคลายกล้ามเนื้อเส้นเอ็นของผู้ถูกนวดเองนะคะ บางครั้งเราแทบจะไม่ต้องนวดอะไรมากมายเลยนะคะเพื่อนหากผู้ถูกนวดเขาแค่มีอาการปวดเมื่อยล้าขามานะคะ ลองทำตามคลิปนี้ดูได้เลยนะคะ ค่ะ ให้เรานั่งลักษณะแบบนี้นะคะ จะได้มีน้ำหนักในการยืดเหยียดนะคะ แล้วก็ชันเข่าของผู้ถูกนวดขึ้นมานะคะ ดันไปด้านหน้านะคะ ให้สุดเท่าที่จะสุดได้ ค้างไว้นับในใจ 1-5 นะคะ อันนี้เป็นการสาธิตเนาะ ก็จะทำเร็วนิดนึงนะคะ แล้วก็มาคลายกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านนอกนะคะ เส้นนี้ก็สำคัญนะคะ จะมีความตึงมากเลยนะคะ แล้วก็ใต้ขาพับนะคะ ก็นวดเบาๆนะคะ ใต้ขาพับนะคะ ไม่ต้องกดแรง แล้วก็คลายกล้ามเนื้อน่อง เอ็นร้อยหวาย ในท่าต่อเนื่องเลยนะคะ ค่ะ ก็จะดีกับผู้ถูกนวดที่ไม่ชอบการนวดหนัก และผู้ถูกนวดที่สูงวัยนะคะ ก็ชอบการนวดที่แบบผ่อนคลายมากกว่านะคะ ก็ลองฝึกนวดดูนะคะ